กำลังมาถึงนี่พอดีเลยนะครับ แม่บ้านแม่นะครับวันนี้นางกำลังซักผ้าอยู่นะครับ จะเป็นเมนูอย่างเดียวล้อรุ่นนะครับผม
ปะกันอีกแล้วในช่องในเค้ก ชาแนล วันนี้ผมจะทำเสนอ เมนูซุปหางวัวครับผม ล้ำเดี๋ยวไปติดตามการทำกันนะครับผม
เขาจะเริ่มซอยกันแล้วนะครับเชฟเก่งไปจะลงมือแล้วนะครับ เอาพิสูจน์กันนะครับเอาออนวาเอาห่างไปพิษแข็งนะครับวันนี้ก๊กบ่เข้า
โอ้โห
เอาอย่างไรเนี่ยเชฟนี่
ต้องใช้ฝีมืออะไรล่ะครับนี่นะ
เขาจะเลาะก่อนเนาะ
ครับไปก่อยเลาะก่อนนะครับผมโอ้นั่นได้แหละ
ไม่ได้กินนะ
ตายแน่ โอ้โหเขาล็อก ใจเย็นครับอยากกินของร้านต้องใจเย็น
ผม เอากับตั้งหม้อร้อนผมเลยนี่เนาะ
ครับผมนี่ ก็มีเมลของมันนะครับค่อยๆไปเรื่อยๆแน่
หางนี่เขาเผาขนออกแล้วเนาะ
ครับเรียบร้อยโอ้นี่เนี่ยมาอย่างดีครับขนมีสักเส้น
จะกินจิ้นมันจะได้เดียวนี่นะ
แน่ต้องค่อยๆใจเย็น มันถึงได้แน่ ใส่หน่อย ก่อยก็ไป
รอติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะบั้งเอาขอบไปต้มก่อนนะครับเพื่อนๆมันแข็งเกินนะครับนี่อุปกรณ์ทำไข่พร้อมนะครับ เรียบร้อยนะครับ แม่นขนาดนะครับผมบั้งคำตีฮักคำตีนะครับ <laughs> นี่
โอ้โห
เชฟเมจิลิน7 ดาวนะครับนี่นะ
ได้ดาวอีกเจ็ด
<laughs> บายในเก่งกาแล็คซี่นะครับวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาขอนเป็นบ้างเป็นบ้างเนี่ยจะเอาไปต้มก่อนนะครับเดี๋ยวอันยังไงเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆซอยก็มันแข็งอยู่นะครับมันใส่ถุงฟิตไว้แต่ว่า หางนี่ผมตอนที่ผมซื้อมานี่2 กิโลปลายนะครับนี่นะ ไอ้ นะครับ นี่มันก็จะเป็นข้อที่นะครับ เป็นข้อต่อหางนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราต้มมาให้มันเปื่อยๆนะครับ สุดยอดครับผม อยู่ดีว่าเขาจะกลับไปอย่างเดียวนี่นะจะต้มส้มต้มแสบหรือว่ากับน้ำพริกคานะครับ นะครับ นี่ว่าเชฟเก่งเป็นคอไงนะว่าผมได้กินนะครับนี่นะ
โอ้ เป๊ะ
<laughs> พอนะครับบังเพนะครับฮักเพนี่ เหมือนกันนะ
เป็นเทคนิคทางวิชาการครับผม
อันนี้แม่นอยู่เนี่ยมันน้อย นี่ครับพอแต่ละห้อยนะครับอันนี้พังนี้ฮักเพ่ อันนี้พังนี้ฮักเพ่นะครับ
แหม่เดิมเข้าทีครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับ เอาใส่เลย ซอยนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ
ลูกทุ่งครับลูกทุ่ง
ครับผม นี่ครับผมผงนัวนะครับตาร้อนเอาน้ำผักชนกันนะครับนี่นะ อันนี้ไม่ใช่เกลือ เกลือ ผม โอ้โหครับ ใส่สองอย่างแล้วเขาจะปรุงมันรุ้นนะครับ นี่ครับ ผงนัวนะครับตาร้อนน้อยเอาหัวน้ำผักชนกันนะครับนี่นะ ใส่น้อยเสบน้อยใส่หลายเสบหลายนะครับ
หน้ามันนักครับ ใส่นิดหน่อย
<laughs> รับในนั้นป่ะเนาะ
นี่ครับ นี่ขอบคุณครับนี่ โอ้โห
นี่ครับ
ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จจนได้
โอ้โหครับ ครับมันจะมีหอยตอตรงคอกระดูกนี่พอดีเลยนะครับ จีนนี่จะเหมือนก็มีมันแสกน้อยๆนะครับลายๆเลยเหมือนลายหินอ่อนเลยนะครับ นี่เขาก็เป็นมือสมัครเล่นนะครับมือใหม่ครับไหลซูมปาดไปป้าขอหุ้มป้าหุ้มนะครับนี่นะ
นี่ครับโอ้โหถ้าป้าเรามันจะอี้ครับเนื้อเองครับ
นี่ครับนี่ครับป้าคอเลยนะครับเชฟเฮนบอก
นะครับโอ้โหป้าคอแล้วปุ๊บดีครับผมโอ้โห
เขาต้มถึงคอยเลยบอกเนาะ
แม่นครับ
ต้มถึงคอยเลย เดี๋ยวเอานี่แหมกึ่งแล้วก็เอานี่แหมกึ่งครับเดี๋ยวเขาต้มเลยนะครับเพราะว่าบางส่วนที่มันน้อยๆนะครับ ต้มไปแล้วนะครับใน ปาดคอนี่ก็เหมือนกับซื้อหวยนะครับ
ครับผม
ถูกบ่ถูกกับหูนะครับปาดไปก่อน <laughs> สิ่งเลขกับบ่ถูกนะครับพวกนี้นะ
นี่ครับ
โอ้โหนี่แม่นมันนะครับนี่นะ จวดเลยครับโอ้ใส่เลยครับป๋า สามตัวนี้เขาใส่กันเลยนี่เปยแน่นอน ว่าเตียงคืนมาได้กินนะครับนี่นะ เพื่อน มาต่อกันนะครับแต่ว่าบซุกนะครับทานหมดก่อนนี่มาตุ่นแก๊สต่อนะครับ จะเป็นมื้อเช้าของเขานะครับวันนี้ ตุ่นไฟอ่อนนะครับ ใส่พริกเอาพริกไปคั่วกับน้ำมันนะครับตำหอมขาวใส่น้อยแล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ เดือดปุ๊ดๆเลยนะครับเปื่อยแล้วก็ พักนะครับ นี่หอมปั๊มเปอร์ครับ ใส่เลย โอ้สุดยอดครับหน้าตาน่ากินมากครับเพื่อนครับ มะนาวเนี่ยเขาบีบใส่ถ้วยนะครับเนอะเราได้ตามนะครับ
อืม
แหมกำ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 มาซาดใจจ้ะ
ว่า
<laughs> เชฟเก่งยังว่างนะครับเดี๋ยวเอาใจหล่อไปก่อนนะครับนอกพี่น้อง เน้นๆนะครับ
อืม ข้าวยางเลย
ฮะ คาดยัง
เหล้า
<laughs> เนี่ยมันแรงครับกินมันเจ้านะครับเป็นนั่น <laughs> อยู่กาดไว้นะครับผม จวดๆแล้วครับพี่น้อง
คำใหญ่ๆนะครับ
คำใหญ่ๆคำโตครับ เหมาะกินใหญ่ๆ
ข้าวมันได้ ครบแสนซับนะครับเดี๋ยวลงเหมือนตัวแล้วครับเพื่อนๆมา อันตรง เอาไปหน่อยห้อย
ปาวทานด้วยครับ
มาทากันเหนียว เป็นไง
ลิ้นจาหมดครับ
คุยกันลองดิ
อ๋อ
ว้าวแล้วนะครับเสร็จภารกิจกันแล้วนี่เขาจะมารีวิวกันต่อว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้แบบไหนก็
เอาที่นอนครับ
original นะครับเนาะ ส้มน้ำใสๆเลยนะครับเปื่อยๆ
โอ้ได้ประมาณ นี่เป็นอีกแบบนะครับ นี่
อันนี้นะครับแบบนี้แบบต้มแซ่บ
ต้มแซ่บมันข้นโอ้โหโอ้โห นี่ครับ
คำโตๆเลยครับผม
โอ้โหอันในเอามือประปองหมดอ่ะ
<laughs>
เหมาะ สุดยอดครับ
บรรยากาศบ้านเฮานี่มองแต่เลยนะครับ แดดลมลมตกฝนก็จะตกนะครับคนก็อยากกินข้าวเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวมารีวิวกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เราเขายิ้มแบบน้ำก่อนครับ ใสๆครับผมข้นๆแล้วเพื่อน มีความมันหอมไข่กระดูกข้อไข่อะไข่นี่ก็ หวานนี่นะหวานอยู่ นี่ครับเป็นส่วนเนื้อมันนะครับ นี่เราจะเอาหั่นนะครับหั่นอย่างมือปองนะครับเชฟเก่งว่า
อื้อหือ
สุดยอด อันนี้เป็นต้มแซ่บ เนื้อเหมือนกันครับผม หั่นนี่เลยนี่
อื้อหือฮ้อน
แซ่บแซ่บส้มๆเผ็ดๆครับผมหม้อขนาด อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะครับ
ออเดิร์ฟเหมือนกัน
เหนียวเนี่ยระวังเดี๋ยวเขาตุ๋นเนื้อไว้ อันนี้กับหม้อ <laughs> ทุกท่านนะครับยินดีว่าทุกคนที่ติดตามนะครับ ชอบกับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากติดตามช่องในเค้กชาแนลนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ มาก่อนจะลาคำใหญ่ๆโตๆตรงๆเหมือนห้อมนะครับ คุ้มค่าเดี๋ยวเราคอยได้ครับผมนี่ก่อนลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ